พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมา ทายใจกับคริสแล้วก็สิงโตกันนะครับโดยอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมีการถามคำถามสมมุติถ้าถามสิงโตคริสต้องทายใจต้องทายใจสิงโต
ครับ ได้
ว่าเขาจะตอบอะไร
ได้ครับ
ถ้าคุณทายถูกเนี่ยคุณได้หนึ่งคะแนน
โอเค
เอ้าหมายถึงว่าผมกับคริสต้องตอบพร้อมกันเหรอ
ตอบพร้อมกันนะครับสมมติผมถามคำถามไปปุ๊บเนี่ยคุณก็คิดคำตอบไว้ในใจก่อน
อ่ะพี่ถามว่าผมชื่ออะไรผมก็ต้อง
อ่า
อ่ะ
ตอบชื่อตัวเองแล้วเขาพร้อมๆกับเขาเลยสมมติ
ใช่ครับผมนับหนึ่งสองสามตอบพร้อมกัน
ตอบพร้อมกันโอเค
อ๋อโอเคโอเค
ถ้าถ้าคริสตอบผิดสิงโตได้หนึ่งคะแนน
อ่า
ถ้าผมถามคุณนะนึกออกไหมแต่ถ้าหากว่าสลับกันถ้าอีกฝ่ายหนึ่งตอบผิดก็ได้หนึ่งคะแนน
ครับ โอเครับทราบครับ
เข้าใจไหมฮะเวลาผมถามเนี่ยคุณก็คิดคำตอบไว้ในใจ
ได้
ได้ไหมฮะคิดคิดคิดคำตอบในใจได้ไหมครับ
ได้ครับผม
ครับ
ได้นะเพราะว่าคู่นี้คิดนอกใจไม่เป็นนะฮะ
ครับ ครับผม
ผมว่าแล้ว
ครับ เป็นคนมั่นคงครับ
ครับผม เป็นคนมั่นคง
ครับผม
ครับผมว่าแล้ว
เป็นคนมั่นคงแสดงว่าฝากชีวิตไว้ได้ครับ
ครับผม ฝากได้ทั้งชีวิตและจิตใจเลยครับ
อืม
ครับ ไปเล่นเกมกันดีกว่า
ไปต่อกันดีกว่า
มาเราเริ่มดีกว่า
ครับผม
นี่เราชมกันประมาณสิบห้านาทีแล้วนะฮะ
ครับ
ยังไม่เข้าเกมกันเลย
ครับ
เริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะครับ
ครับผม
ข้อที่หนึ่งของเราเราถามสิงโตอ่าเราถามสิงโตนะเพราะฉะนั้นคริสต้องทายใจสิงโตให้ถูกถ้าทายถูกคริสหนึ่งคะแนนแต่ถ้าทายผิดสิงโตหนึ่งคะแนนโอเคไหมเข้าใจไหม
อ่า ได้ครับ ได้ครับ อ่า ครับผม
สิงโตสิงโตดูตาใสๆนะฮะ
<laughs> ดูสายตาว่างเปล่าแล้วฮะ
ดูยังงงๆอยู่ ดูตาว่างเปล่าโอเคไหมสิงโตเข้าใจเนาะเข้าใจกติกาไหม
ทำไม ทำไมเขาตอบถูกแล้วผมเหมือนเสียคะแนนบอกไม่ถูก
ยัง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 
ก็ก็ทุกข้อมีคะแนนนะครับทุกข้อมีคะแนน
อ๋อโอเค ลองดูลองดู
อ่า
คำถามนี้เป็นเกี่ยวกับตัวคุณครับสิงโต
อ่าเกี่ยวกับตัวคุณถูกต้องนะครับ ไม่มีช้อยนะฮะคุณต้องแบบ
ครับ
เดาเองเลยหรือถ้าคุณรู้ใจกันมากแค่ไหนคุณก็ตอบให้ถูกแล้วกัน
ได้เลยฮะ ไม่ต้องมีช้อยหรอกฮะชอบสอบข้อเขียนนะ
อืม
ครับผมเริ่มครับขอโทษครับครับผม
โอเค ได้เลยฮะ เริ่มกันที่ข้อแรกนะครับเราจะถามว่าสิงโต ชอบทานอะไรมากที่สุดครับ
โอ้ มันมัน easy อ่ะ
อ่า
you know
เหรอ
ครับผม
ไม่แต่ผมบอกก่อนนะสิงโตคุณจะคุณจะตอบอะไรก็ได้นะเพราะว่า
ครับ
แล้วแต่คุณไงแล้วแต่คุณนึกออกไหม
มันมีกินบ่อยชอบกิน กับหากินง่าย
เออ นี่ไงอันนี้เป็นโอกาสคุณถ้าเขาทายผิดคุณได้คะแนนนะเออ คุณต้องทำพยายามให้เขาทายผิดไงคุณจะได้หนึ่งคะแนนนะครับโอเคไหมฮะพร้อมไหมครับ
ครับผม
พร้อมนะ
ถามว่าอะไรนะครับ
ชอบกินอะไรพี่เอ้ย
โหย
โน้ตก่อนโน้ตก่อน
อ่ะเดี๋ยวปล่อยให้เขาจูนกันก่อน
โอเคครับ
ให้เขาจูนกันก่อนโอเคไหมฮะ
โอเคครับ
โอเคครับ
ได้นะฮะมา
พร้อมตอบ
พร้อมนะครับพร้อมนะครับพร้อมแล้วหนึ่งสองสามครับ
ครับผม พิซซ่าพิซซ่าครับ
เฮ้ย โอ้ easy easy มากเลยอ่ะ
คือมองไปอ่ะไม่เห็นเนื้อหนังนะมองไปเห็นแต่หัวใจพี่
โอ้โห
มันทะลุมันมองทะลุมันทะลุ
เดี๋ยวนะ
ครับครับ ขอโทษขอโทษ
คือ
อ๋อเยอะไปเหรอ
เหมือนผมโดนรุมอ่ะ
ครับ
คือแบบมองเข้าไปทะลุถึงหัวใจเลยคือรู้ใจว่างั้นเถอะ
ครับผม รู้ใจครับ
รู้ใจเลยนะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้คริสทายถูกครับหนึ่งคะแนน
ครับผม
เอาละนะคริสทำไปหนึ่งคะแนนแล้วนะครับมาถึงข้อที่สองไปที่คริสบ้าง
ตามผมไป อ่ะ
นะครับสิงโตต้องทายใจของคริสนะทายใจน้องคริสของเราว่าจะตอบอะไรและคุณทายให้ถูกพร้อมนะฮะคำถามข้อที่สองครับเราจะถามว่าคริส
ครับ
ชอบสีอะไรมากที่สุด easy ไหม easy ไหม อ้าวอ้าวสิงโตสิงโตตาว่างเปล่าครับ
ผมรู้ว่าพี่คิด ผมรู้ในใจพี่มีอยู่สองสี
อ่า เอาละสิ ไม่แน่เขาอาจจะบิดคำตอบ จากที่คุณรู้มาก็ได้นะก็แล้วแต่คุณต้องเดาใจกันเอาเอง โอเคไหมครับ
เอาจริงๆนะผมเริ่มเป็นห่วง
เดี๋ยว พอผมตอบถ้าเกิดว่าผมตอบผิดเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมตอบผิด
เออนะครับอ่ะพร้อมนะ
อ่ะ
อ่ะโอเคคุณคุณมีการ
ผมเลือกแล้ว
โอเคเลือกกันนะสิงโตได้ยังได้แล้วนะครับพร้อมแล้วนะฮะคริสชอบสีอะไรมากที่สุดหนึ่ง
โอเค
สองสามแดง
แดง
สีแดงครับ โอ้โห
ไม่ที่มันยากเพราะอะไรรู้ป่ะครับ
เพราะอะไรฮะ
มันยากเพราะว่ามันมีครั้งหนึ่งเราคุยกันแล้วบอกว่าตกลงคุณชอบสีอะไรเขา
ใช่
เออ
บอกว่าจริงๆอ่ะเขาก็ชอบสีแดงแต่จริงๆแล้วเขาชอบทุกสี
อ๋อ
อ่า แต่สีที่ชอบมากที่สุดคือสีแดงครับ
มีมีเหตุผลไหมครับคริสเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าเขาตอบฮะ
คือนอกจาก
จริงๆถ้าตอบ turquoise มาผมก็คงชอบ turquoise อะฮะ
ครับ
ครับผม
ก็คือไม่ได้ต้องการตอบให้ถูกต้องต้องการตอบให้ถูกใจว่างั้นเถอะ
ครับผม ล้อเล่น
นะฮะ
อาแซวอาแซว
วันหลังเราจะตอบ Deep Blue หรือว่าจะเป็น Pacific Blue
ครับผม
ขอหน้านะขอหน้านะโอเคเพราะฉะนั้นครับข้อนี้
อ่ะ หนึ่งเท่า
ก็สิงโตเราไปหนึ่งคะแน
เย่
นนะครับ เข้ากันแล้วนะเสมอกันแล้วนะฮะ
ครับผม
มาถึงคำถามข้อที่สามครับกลับมาที่สิงโตบ้าง
ครับ อ่ะ
นะครับคำถามครับข้อนี้คริสต้องทายใจสิงโตนะสิงโตชอบไปเที่ยวที่ไหน ระหว่างภูเขา วีนี้มี choice อะหรือไม่ต้องเอา choice เอา choice ไหม ต้องไหมไม่ต้องเนาะเฮ้ยผมว่าระดับนี้ไม่ต้องแล้วไม่ต้องมี choice
ครับ
ถ้าพี่ไม่ต้องมี choice ปุ๊บผมก็ยังตอบตัวเองไม่ค่อยถูก
ผมค่อนข้างรู้ครับว่าพี่ผมจะชอบไปที่ไหน
จริงเหรอ
ครับผม
งั้นคุณไม่เอา choice นะ
ครับไม่เอาฮะ
คุณมั่นใจนะโอ้โหมั่นใจเลย
มั่นใจฮะ
ตอบผิดก็แย่แล้ว
ไม่ ผมไม่ได้ห่วงคุณหรอกผมห่วงน้องคนนี้
ครับผม
ไม่เพราะเดี๋ยวถ้าไม่มี choice เดี๋ยวจะตอบไปเลยเถิดเลยนะเอามี choice มี choice หน่อยแล้วกันมี
ครับคือถ้าถามว่าไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยอาจจะยากแต่ถ้าถามว่าไปเที่ยวกับใครไม่น่ายากครับ
choice หน่อยแล้วกัน ครับ อ่า อันเนี้ยอันเนี้ย
ครับผม
วันนี้เรามาไม่หยุดเหมือนกันนะ
ตอบได้อยู่แล้ว
ครับผมเห็นพี่เขาเล่นมาก็เล่นกับพี่เขาบ้าง
ครับ ครับผมแหมนี่ก็เข้มใช้ได้เลยทีเดียว
ครับ
นะฮะอ่ะคำถามนะครับสิงโตชอบไปเที่ยวที่ไหนระหว่างภูเขาหรือทะเลครับอ่า ระหว่างภูเขาหรือทะเลนะ
ครับผม
พร้อมนะฮะพร้อมแล้วหนึ่งสองสามครับ
ทะเลครับ
โอ้โห รู้อีกแล้วว่าทำไมคริสรู้ว่าสิงโตชอบไปทะเล
มองไปไม่ค่อยเห็นเนื้อหนังเลยฮะมองไปเขารู้
เห็นแต่หัวใจอย่างเดียวเลย
ผมรู้รู้พี่ผมพี่ผมจิตใจโลเลเขาเลยชอบไปทะเลครับผม
จะเล่นใช่ไหมครับ
หรอ
เขาเป็นแบบเหงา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 ไง
เอะด้วยรูปประโยคดูมันแปลกๆครับด้วยรูปประโยคมันดูแปลกๆเพราะว่าเอ่อ
เออทำไมสิงโตชอบไปทะเลเพราะว่าอะไรครับ
สงบ
จริงๆพอมันไปทะเลเรารู้สึกว่าเราชอบแบบไปเดินเตะน้ำ
อ่
เตะน้ำเตะ
เล่น
า
ทรายอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เวลาไปภูเขามันค่อนข้างจะลุยกว่า
อ่า
ต้องมีเวลาจริงๆเราถึงไปเขา
อืม ครับผมแล้วถ้าเลือกไปได้จะไปกับใครครับ
ไม่ต้องถามแล้ว
ฮะ คือรู้แหละว่าถามบ่อยแต่ทุกคนก็อยากได้ยินใช่ไหม
ครับ
คือทุกคนจะรู้กันว่าปกติอะถ้าสิงห์ไม่ไปคนเดียวก็จะต้องชวนใครสักคนไป
อืม
อ่า
อืม
เขา
และใครคนนั้น
ก็คือพี่เจนฮะอ๋อไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
ครับผม อาจจะเป็นผมก็ได้
เออเนาะอาจจะเป็นผม
เออเป็นไปได้เป็นไปได้
ครับผม
ก็ได้เออ
แต่ปกติแล้วจะไม่ค่อยไปลุยกันเท่าไหร่ถ้าชวนไปร้านเกมเนี่ยแน่นอนว่าเจอด้วยกันสองคนแน่
ครับผม อ่า
ครับ
โอเค นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้คริสตอบถูกรับไปหนึ่งคะแน
ได้ครับ เอ้
นวันนี้ถ้าคะแนนเสมอกันนี่ลำบากเลยนะ
ครับ
เออทำโทษต้องทำโทษทั้งคู่เลยนะถ้าเสมอ
หรืออาจจะไม่ต้องโดนทำโทษเลยทั้งคู่ดีไหมฮะอ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องทำโทษต้องทำโทษ
มีมีแค่สี่ข้อใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่ะมีทั้งหมดประมาณหกสิบแปดข้อด้วยกันนะฮะพูดเล่นแปดข้อแปดข้อแปดข้อนะฮะเลขสวยเลขคู่เลขคู่
ครับผม
ได้
อ่ะเพราะว่าคู่กันนะฮะโอเคนะครับ ก็มาสองคนก็คู่กันไงผิดตรงไหนเนี่ยเออ
อ่า
คราวนี้กลับมาที่สิงโตบ้างทายใจคุณคริสโอเคนะทายใจน้องคริสนะ
อ่ะ ได้ครับ
ถามว่าคริสโอ้ยคำถามเดียวกันเลยอ่ะชอบไปเที่ยวที่ไหนระหว่างภูเขาหรือทะเลครับ
โอ้โห
เออ ย้อนกลับไปถามบ้างเออดูซิว่าเขาจะรู้ใจกันไหมนะครับพร้อมไหม พร้อมนะครับพร้อมแล้วหนึ่งสองสามครับ
ครับผม ทะเลครับ
ทะเล
โอ้โห ชอบไปทะเลเหมือนกันเลย
ใช่ฮะ
ใช่ครับผม
เลยฮะแล้วก็ไปด้วยกันซะเลยเนาะ
ไปก็ไปด้วยกันมาหลายรอบแล้ว
อ่า อ้าวจริงเหรอ ไปด้วยกันมาหลายรอบด้วยเหรอ
ทุกคนก็รู้ไปด้วยกันมาหลายรอบแล้ว
เขาไม่รู้เลยนะ อ้าวโป๊ะสิโป๊ะเนี่ยโป๊ะแล้วเนี่ย เขาไม่เคยรู้นะคุณไปกันหลายรอบแล้ว
Friendship
อะ
Friendship with คริสสิงโตไง
แหม
อ๋อ
ทำเป็นจำไม่ได้นะแหม
แหม
โอเค
เผลอแป๊บเดียวแกล้งทำไมไม่รู้จักกันเลยนะ
ความจำสั้นขึ้นมาเลยทีเดียวนะฮะเออ
ล่าสุดผมยังเมาเรืออยู่เลย
เออ
เอ้ย <laughs> เรื่องจริงด้วย
นะฮะอยู่บนเรือก็เมาเรือนะขึ้นมาข้างบนก็เมารักกันเนาะ
อ๋อ
เหมือน
ครับ
เหมือนผมเสิร์ฟให้ อ่ะพี่ตกนะ
ครับผม นะฮะแม่อ่ะทำไมคริสชอบไปสิงโตอ่ะชอบไปสิงโตเนี่ยดูดิวนเวียนอยู่เนี่ยคริสสิงโตคริสสิงโต งงไปหมดแล้วทำไมชอบไปทะเลเพราะว่าอะไรครับ
ชอบไปทะเลครับ เพราะว่ามันค่อนข้างสงบดีครับใช่ชอบฟังเสียงคลื่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืมนึกว่าไปทะเลที่มีสิงโตทะเลด้วยไม่เกี่ยวนะ
อ่า
นี่ก็จะลิงเข้าอย่างเดียวเลย เอออ่ะโอเคเพราะฉะนั้นข้อนี้สิงโตได้ไปหนึ่งคะแน
<laughs> ครับ เย
นนะครับ
้
ก็คะแนนคะแนนเท่ากันอยู่
เท่ากันอยู่นะฮะสองต่อสองแล้วนะอ่ะไปกันต่อนะครับข้อต่อมา
ครับ
คำถามข้อที่ห้าครับสลับมาที่ถามสิงโตบ้าง
อ่า
ถ้าสิงโตจะเลือกดอกไม้ ให้คริสนะครับจะเลือกดอกไม้อะไร ระหว่างกุหลาบแดงนะครับหรือ ลิลลี่สีขาว อ่า ระหว่างดอกกุหลาบสีแดงหรือจะเป็นลิลลี่สีขาว อันนี้คุณเคยเคยเจอไหมคำถามนี้
ไม่เคยครับ
ไม่เคยครับผม
ยังไม่เคยเอาละสิเอาละครับ อ่ะอันนี้คุณคริสนะต้องทายใจสิงโตนะ
ได้ครับ
โอเคนะครับพร้อมนะฮะ
ผมว่าไม่ยากหรอกไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยากนะไม่ยาก
ไม่ยากครับไม่ยากไม่ยาก
ไม่น่ายากนะครับ
ครับผม
พร้อมแล้ว หนึ่ง สองสามครับ
กุหลาบแดง
กุหลาบแดงครับ
โอ้โห ทำไมอ่ะเพราะอะไรฮะทำไมครับสิงโต
ไม่เพราะว่าผมเป็นคนชอบดอกกุหลาบมากโดยเฉพาะกุหลาบสีแดงครับผม
อืม ครับผม
แล้วมีความรู้สึกว่ากุหลาบสีแดงมันมันแทนตัวเรา
แล้วมันก็แทนถึงความรักด้วย
จริงเหรอครับผม
เอาก็กุหลาบสีแดงไงก็เป็นสัญลักษณ์ของความรัก
ปกติตัวผมก็แสดงความรักอยู่แล้ว
อ๋อ yeah yeah
ไม่ต้องมีดอกไม้ก็ได้
ไม่ต้องไม่ต้องถึงดอกไม้ไม่ต้องถึงดอกกุหลาบผมก็เป็นความรักของผมอยู่แล้ว
ครับ ครับผมเป็นความรักของใครนะฮะ
เป็นความรัก
เราอะเล่นเองเราต้องไปให้สุดเราต้องกล้าพุ่งทะยาน
คุณต้องจบให้ลงนะคุณต้องจบให้ลง
ครับผม
ผมไม่คิดว่าจะโดนตก
ถ้ามันจบเองไม่ได้มันไปจบที่เขาก็ได้นะ
ครับผม
เนี่ยคุณก็โดน
ครับ
กลับเหมือนกัน
น่วมเลยครับผม
อ่ะแสดงว่าคุณก็รู้ว่าเขาชอบกุหลาบสีแดง
รู้ครับเพราะว่าพี่สิงห์เนี่ยเวลามีโอกาสได้วาดรูปเนี่ยเขาจะวาดรูปกุหลาบสีแดงตลอดเลยครับ
อ๋อนะครับโอเคอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้คริสรับไปหนึ่งคะแนน อ่ะก็กลับมาที่คริสขึ้นนำ
ได้ครับ
สามต่อสองนะครับ
ครับผม
ไปกันต่อครับข้อที่หกนะฮะกลับมาถามคริสบ้าง คำถามคือถ้าคริสจะเลือกซื้อของให้กับสิงโตหนึ่งอย่างจะเลือกซื้ออะไรให้ครับระหว่าง น้ำหอมหรือผ้าเช็ดหน้าครับ ระหว่างน้ำหอมหรือว่าผ้าเช็ดหน้า อ่า อ่ะคุณคิดไว้ในใจนะได้ยัง
ครับ ได้แล้วครับ
แล้ว
ให้ผมแบบบอกยี่ห้อด้วยเลยไหมฮะว่า
พี่สิงโต โอ้โห
ขอโทษทีครับโทษที
ก็ได้นะก็ได้นะแล้วแต่นะ
ครับผม
แล้วแต่นะฮะพร้อมไหมครับ
พร้อมครับผม
พร้อมนะครับและคำตอบนะครับคริสจะเลือกซื้ออะไรให้กับสิงโตนะครับพร้อมแล้วหนึ่งสองสามครับ
น้ำหอมครับ
น้ำหอมครับ
น้ำหอมนะครับโอ้โห
จะเอายี่ห้ออาร์มานี่หรือ ซี เค ดีครับพี่
ผิดเปล่า
เอ้ย
เฮ้ย
ไม่ผิดนะ
อ้าว ใช่เปล่า
อ๋อไม่ใช่อันนั้นมันอ๋อไม่พูดดีกว่า
อะไรหรอ
ครับผม
ผมเห็นสายตาของคริสเนี่ยมองต่ำลงไป มองต่ำลงไปจากเข็มขัดอะเขาหมายถึงอะไรเหรอครับ อ่ะหมายถึงกางเกงกางเกงเออ
กางเกง
กางเกงไม่ใช่กางเกง
กางเกงของ Armani Exchange
อ๋อ โอเค
ผมเห็นคุณไปเลือกบ่อยๆเลย
ฮะ
ซื้อทีซื้อเป็นสิบตัวเลยกางเกง
เออ นะฮะ
รู้จริงไหม
อ่ะทำไมทำไมถึงเป็นน้ำหอมเพราะว่าอะไรครับ
ครับผม พี่สิงโตชอบน้ำหอมมาก
ชอบน้ำหอมมากครับ
แล้วครับวันนี้วันนี้ฉีดมาไหม
ใช่ครับ
ฉีดมาครับ
เขาเคยฉีดน้ำหอมแล้วเขาบอกว่า
หอมไหม
ไม่เห็นได้กลิ่นเลย
เหรอ
ผมอยู่กิโลนึงผมยังได้กลิ่นเขาเลย
จริงเหรอ
ใช่ครับ
ไม่แล้วแล้ววันนี้ได้กลิ่นไหมได้กลิ่นไหม
ไม่แต่ว่าถ้า
ได้กลิ่นไหม
ถ้าปกติถ้าเกิดว่า อ่าชินกลิ่นอาจจะไม่ค่อยได้กลิ่น
อ่าใช่
อ๋อ
ก็เลยไม่ค่อยได้กลิ่นผมเพราะชินกลิ่นผมแล้วไง อะเดะอะเดะ
อันนี้
อะเดะ
อันนี้ เดี๋ยวนะด้วยรูปประโยคแล้ว เอ๊ะ
นี่ผมว่าคุณต้องสกัดสักกลิ่นหนึ่งเป็นกลิ่นของน้องคริสนะ
ครับ
แล้วก็ใช้ฉีดตัวคุณนะ
กลิ่นผมเขาก็จำได้
อืม จำได้ไหมฮะ อ่ะโอเคครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ถือว่าสิงโตเลือกถูกก็รับไปหนึ่งคะแน
ใช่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  ครับ เย้
นเฮ้ยเสมอกันอีกแล้วว่านี่จะหมดคำถามแล้วนะเนี่ย
ผมว่ายังไงเราก็เสมอกันฮะ
จริงเหรอ
ครับผม
เพราะว่า
ค่อนข้างเอ่อรู้รู้จะจะ ครับ
ครับผม
ครับผม
นะฮะอ่ะโอเค มาถึงคำถามข้อต่อมาเฮ้ยผมว่าข้อนี้ไม่แน่ข้อนี้ไม่แน่นะครับ
ครับ
กลับมาที่สิงโตนะครับถามสิงโตครับว่าถ้าสิงโต มีเวลาว่างหนึ่งวันแล้วมาเดินที่สยามพารากอนอ่า สิงโตจะมาทำอะไรที่สยามพารากอนนะครับระหว่าง หาของกินอร่อยอร่อยหรือช้อปปิ้งครับอ่า ดูซิว่าจะเป็นสายกินหรือว่าสายช็อปนะฮะ
ครับผม
มาสยามพารากอนหนึ่งวันนะ จะมาทำอะไรระหว่าง หาของกินอร่อยอร่อยหรือว่าช้อปปิ้ง พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมไหมฮะสิงโตพร้อมนะคุณมีคำตอบในใจแล้วนะครับพร้อมแล้วหนึ่ง
พร้อมครับ
สองสามครับ
หาของกินครับ
หาของกินครับ
โอ้โห คุณเป็นสายกินนะฮะหรือยังไง
ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบครับ
อ๋อไม่ค่อยชอบ
เข้า พารากอนทีเนี่ยก็คือแบบส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าหาของกิน
ครับ
อืม
เข้าร้านกาแฟสั่งอเมริกาโน่อะไรเงี้ยครับผม
โอ้โห รู้รู้หมดเลยนะฮะใส่น้ำตาลไหมใส่น้ำตาลไหม
ครับ ปกติเขาเป็นคนไม่ชอบกินหวานนะเพราะเพราะว่าอะไร
ใช่ เพราะว่า
ชีวิตผมหวานอยู่แล้วครับผม
อ่า ครับผม
ผมไม่ชอบกินหวานแต่ตัวผมมาหวานอยู่แล้ว
ครับ
อืม แต่แต่แต่สาเหตุที่มาพารากอนแล้วก็มาหาของกินอร่อยอร่อยเพราะว่าไม่อยากกินข้าวข้างทางอยากกินข้าวข้างเธอมากกว่า
ครับผม
เออ
อันเนี้ย ผมก็ไม่ได้ตั้งตัวเหมือนกัน
ครับผม
โอเคนะครับเพราะฉะนั้นครับคริสตอบถูกหนึ่งคะแน
อ่า
น อ่ะคุณคริสคุณนำไปแล้วนะ
ครับ
คุณเป็นเท่าไหร่ละสี่
สามแล้วสี่
สามนะสี่ป่ะ
สี่แล้ว
สี่ต่อสามสี่ต่อสาม
สี่แล้วครับ
ห้าเปล่า
เนี่ยสุดท้ายคำถามสุดท้ายของผมละ
สี่สี่ เดี๋ยวเขาได้สี่คุณคิดได้ห้าเหรอฮะเนี่ยคุณคิดเกินพี่น้องเนี่ยคุณ
เออ
คนหนึ่งนับได้สี่คนหนึ่งนับได้ห้าชัดเจนคิดเกินพี่น้อง
เข้ม
คิดเกินน้องแน่นอน
เรียกว่า
ดีไหมดีไหม
ถ้าเกิดว่าเป็นทีมกีฬาก็คือตบทุกลูก
ชอบไหม <laughs> ที่สุดจริงๆวันนี้อ่ะ
เยี่ยมฮะ
คุณคุณคริสเนี่ยสี่คะแนนคุณสามโอเคไหมฮะ
สี่แล้ว ครับ ข้อนี้คุณต้องตอบให้ถูก
ถ้าถูกเสมอแต่ถ้าคุณตอบผิดเนี่ยเขาชนะ
ครับผม
คุณโดนทำโทษ
ครับผม
โอเคไหมตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับอ่ะมาถึงข้อสุดท้าย
ครับ
ถามที่คริสนะครับ
ครับผม
เหมือนกันครับคำถามเดียวกันเลยครับถ้าคริสนะฮะมีเวลาว่างหนึ่งวัน
ครับ
มาที่สยามพารากอนของเราแห่งนี้แหละ
ครับ
จะเลือกทำอะไรระหว่าง หาของกินอร่อยอร่อยนี่ใครคิดโจทย์มาเนี่ยเหมือนกันเลยหรือ ดูหนังครับอ่า
อ่ะ
โอ้ย choice ไม่เหมือน choice ไม่เหมือนระหว่างหาของทานอร่อยอร่อยหรือดูหนังนะครับนี่ตะกี้ทำไมคุณต้องตกใจขนาดนั้นนะเพราะบอกดูหนังมีสะดุ้งนะเออ อ่ะมาข้อสุดท้ายอันนี้ตัดสินเลยนะถ้าตอบถูกเสมอ
ครับ
ตอบผิดคุณแพ้คุณโดนทำโทษอ่าตอนนี้คริสเขาลอยลำแล้ว
ทำไมช้อยมันไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนมันจะได้แบบ challenge หน่อยไง คุณจะได้รู้จักเขามากยิ่งขึ้นไงฮะ โอเคไหม พร้อมไหมพร้อมไหม <laughs> ยิ้มกรุ้มกริ่มมาก
โดนแน่
เอาละสิข้อตัดสินด้วยนะฮะ และ คำตอบนะครับพร้อมนะ พร้อมแล้ว หนึ่งสองสามครับ
หาของกิน
โอ้โห เอาละสิ ตอบถูกซะอย่างนั้นโอ้โห เดี๋ยว
อันนี้เนี่ยผมพูดตรงๆนะ
ว่า
ผมตั้งใจสับขาหลอกเขา
จริงมั้ย
คือผมอยากเห็นเขาโดนทำโทษคือผมอะชอบมาดูหนัง
อ่า
แต่กะว่าจะเลือกตอบของกินคุณมาซ้อนแผนผม
ครับ
ไม่
อีก
คุณก็ยังรู้อีกว่าเขาจะสลับคำตอบ
ไม่แต่ว่าเคยคุยกันเรื่องนี้เพราะว่าเคยถาม
ครับ เคยคุยกันเรื่องนี้ เฮ้ยงานนี้ ดีเนาะไม่รู้อะไรหลายๆอย่างมั้ง
ไม่ปกติแล้วผมจะเป็นคนที่อ่าดูหนังอยู่แล้ว
อ่
ครับ
แล้วก็จะชอบถามว่าคิดดูเรื่องนี้ยังดูเรื่องนี้ยังอะไรเงี้ยอย่างล่าสุดก็ถามว่าดู
า อ๋อ
Demon Slayer ยังเออแล้วเขาก็บอกว่าเป็นคนว่าไม่ค่อยดูหนังช่วงนี้
อ่า อืม
อ๋อ
เขาไม่ค่อยได้ดูหนังเพราะ
ครับผม
ครับ
งั้นในหัวผมก็เลยว่า ถ้าไม่ค่อยได้ดูหนังช่วงนี้ถ้าเข้ามาก็คงมาหาของกินมั้ง
อ่า
อืม
ถือว่าตอบถูก
ครับผมนะฮะอ่ะถือว่าตอบถูกนะฮะ ครับผม
นี่ตั้งใจอยากให้เขาแพ้นะเนี่ย
ตอนนี้ผมไม่แพ้
อ่ะเพราะฉะนั้นนะฮะถือว่าข้อนี้สิงโตตอบถูกนะครับรับไปหนึ่งคะแน
เออ เย
น้ สรุปคุณคริสจริงๆคุณชอบดูหนังใช่ไหม
จริงๆถ้าถ้า choice เป็นดูหนังกับหาของกินค่อนข้างยากนิดนึงครับเพราะว่าชอบทั้งคู่เลยแต่ถ้าเป็นหาของกินกับช้อปปิ้งเนี่ยจะชอบไปช้อปปิ้งมากกว่าครับ
อืม เหรอ ทั้งคู่เลย อ๋อแล้วอย่างดูหนังนี่ชอบแนวไหนกัน
คุณชอบดูหนังแนวไหนวะ
Thriller
อืม
แฟนตาซี
ครับ
โอ้
หนังผี
อ่
จริงป่ะ
ใช่ครับ
า
เฮ้ยถ้าดูหนังผีมันจะกลัวนะแต่ถ้าอยากได้รักชัวร์ๆต้องมาหาคนนี้
ครับ เฮ้ย โอ้โห โอ้ว้าว นี่มัน the best มากเลย
ผมผมก็ไม่คิดว่าพี่จะวิ่งมาเป็นเส้นตรงแบบนี้แล้วพี่ก็ตวัดกลับปึ๊บอย่างนี้ได้
ดูผมก็ไม่คิดว่าคุณจะตอบหนังผีพอดี
อ่าครับผม
มันก็ลงลงล็อกผมพอดี
หนังผีผมก็ชอบ
ชอบเหมือนกันเวลาดูยังไงคุมโปงดูด้วยกันเหรอ
ชอบเหมือนกันครับ
เอาเวลาดูหนังผีคุณเป็นไหมอ่ะผมกลัวนะผมจะแบบเฮ้ยคุมโปงแล้วก็ปิดตาอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะไม่ได้คุมเพราะกลัวอาจจะคุมเพราะหนาว
อ๋อ
ครับผม ครับ
ครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นครับถือว่าเกมนี้เสมอกั
เย
น
้
ก็ไม่มีใครโดน